สวัสดีครับตอนนี้ทุกคนมาอยู่กับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits โลกสองกำเนิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่ใช่ Blox Fruits สิคิงสังกะสีรหัสนี้ก็เป็นรหัสของคนรวยนะครับพอดีไปขโมยมาไม่ใช่รหัสผมเองนะครับ นี่ก็จะมีเป็นไนท์เบดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีร้านนี้เป็นของโลกสองนะครับ ที่ผมมีก็คือที่ผมไปได้เพราะผมเป็นแอดมินไงไม่ใช่ครับ ผม ตอนเก่ามันมันให้มันให้เลเวลประมาณผมอะสามารถไปโลกสองได้ แต่ว่าตอนนี้มันปรับแล้วไปไม่ได้ ผมก็ระหว่างที่ผมไปโลกสองผมก็ไปหาของเลยมันเล็กๆน้อยๆนะ ไปหาตีบงตีบอสอะไรอย่างงี้ เออ แล้วก็ drop แล้วก็รหัสคนรวยอย่างหนึ่งนะครับ มันก็ต้องมีเรือด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูเรือก่อนนะครับ นี่นี่เรือเรือเรือเดี๋ยวพาไปดูเรือก่อน นี่เรือเป็นไง เรือเติม นี่ ก็จะมีเป็นเรือลงนะครับ ต่อไปก็จะมีเป็นผลถาวรด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู แล้วก็รหัสนี้นะครับ มีเป็นล็อกโพสด้วยนะครับ เออใช่ แล้วก็สำหรับผลถาวรนะ ก็จะมีผลน้ำแข็งแล้วก็ผลโมจิ แล้วก็ผลมังกรนะครับ แล้วก็ผลฟินิกซ์ถาวรนะครับ เป็นผล legendary นะครับ กับ epic นะครับ เดี๋ยวพาไปดูของจริงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปหรอกครับ เพราะว่าผมมันเล่นอะไรก็ไม่รู้ผมต้องมาพากย์เองเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูผมฟาร์มกันดีกว่า พอผมมาฟาร์มปุ๊บนะครับ ผมก็ได้เจอกับสิ่งที่ผมไม่คาดคิดนะครับ แล้วมันก็น่าจะช่วยผมได้เยอะเลยแหละนะครับ ก็คือมีโปรฟาร์มเออ ซึ่ง quest ของผมที่ผมต้องไปฟาร์มนะครับ ก็คือข้างในนะครับ ทุกคน ข้างในก็จะให้เราไปฟาร์มมอนนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามอนมันจะอยู่ห่างกันมากนะครับ ผมเลยคิดว่าผมนะครับ ต้องต้องมาอันนี้ดีกว่า มารับ quest ตรงบอสนะครับ แล้วกูเดินไปไหนเนี่ยเอ้ย กูเดินไปไหน ไม่ต้องรับอันนี้ อย่ารับ มึงอย่ารับ เอ้ย เออ นี่มาดู quest ต่อไปนะครับ ว่า quest ต่อไปใช้เท่าไหร่นะครับ สองร้อย สองพันสองร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ต่อนะครับ จนถึง นั่นแหละ อีกห้าสิบเวลนะครับ ชิวๆตึงๆ เดี๋ยวทุกคนดูนะ คือโปรมันช่วยผมได้เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวดูนะ ดูนะ ดูนะ โคตรเก่งอ่ะ โคตรเก่งอ่ะ ต้องแหมปะโปรมันก็ช่วยผมต่อยอยู่นะครับ แต่ไหนปะมันช่วยผมต่อยอ่ะ คือแบบอย่างดีอ่ะ เออ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันกดติดตามผมนะคะให้ถึง สี่ร้อย sub ในวันนี้นะครับ ก็เปิดให้ถามคำถาม คิว แอนด์ เอ เรียบร้อยนะครับ แล้วอาจจะมีแจกรหัสด้วยนะครับทุกคน แจกรหัสในไลฟ์นะครับ สองทุ่มไม่ใช่ในไลฟ์นะครับ ใช่ เพราะว่าต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ช่วย support ผมมาถึงวันนี้นะครับ ซึ่งนั่นแหละครับ ชีวิตวน loop ตอนนี้ก็ต้องฟาร์มจุดใหม่นะครับเพราะกลับไปเปลี่ยนผลมังกรมาเล่นนะครับ เพราะผมคิดว่าผลมังกรน่าจะดีนะครับทุกคน แล้วก็ฟาร์มดีจริงๆครับเนี่ยทุกคนดูดิเออคือคือกูโดนกูโดนเล่น กูโดนเล่น เออเออโปโปมันฟาร์มมอนอยู่นะโปมันช่วยผมไม่ได้ โปมาช่วยผมฟาร์มด่วนๆเลยเออเออเออ และชีวิตก็วนลูป วนลูปอะไรล่ะมาโลกสองดีกว่านะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราทำการไปเลยนะครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ ไม่ยาวเท่าไหร่โชคดี บ๊ายบายครับ แต่ที่ผมงงมากก็คือ แต่ที่ผมงงมากก็คือทำไมผมมาเกิดเกาะนี้ล่ะครับ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆมันมาเกิดเกาะนี้แล้วกูต้องฟาร์มเกาะแรกไม่ใช่หรอว่าทำไมกูมาเกิดเกาะนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบมากนะครับบ๊ายบาย